สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Online Classroom ค่ะสำหรับห้องเรียนออนไลน์นะคะ ในวิชานี้นะคะเป็นคลิปวิชาคณิตศาสตร์เรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ตอนที่ 2 ค่ะต่อเนื่องจากตอนแรกที่ครูจอยได้ลงคลิปไปให้นักเรียนนะคะ เพื่อทำความเข้าใจและศึกษารายละเอียดในการแก้โจทย์ปัญหาเพื่อหาคำตอบ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ มีตัวอย่างในการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเนื้อหาเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ ตอนที่ 2 ที่ครูจอยนำมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูจอยก็หวังว่านักเรียนจะลองฝึกทำโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากใบงานได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูจอยก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ